Anuban Khonkaen แดนฟ้าขาว สง่าพราวเชิด
โรงเรียน Anuban Khonkaen เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2497 ตั้งอยู่เลขที่ 34/1 ถนนประชาสโมสร ตำบลในเมือง อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีพื้นที่ทั้งหมดจำนวน 7 ไร่ 2 งาน 94 ตารางวา จัดการเรียนการสอน ในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้การบริหารงานของ นายประจวบสิริพักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายศักดามุสิกวัน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานทั่วไป นายสมนึกอายศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มแผนงานและงบประมาณ นายนิรุตนครศรี รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวดุษณียาบุตรดานอก รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 211 คน ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 3,333 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียน Anuban Khonkaen มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีคุณธรรม เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความเป็นเลิศทางวิชาการ มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บนพื้นฐานตามหลักปรัชญา ของเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาโรงเรียน ปัญญาเลิศ เชิดชูคุณธรรม นำทักษะการคิด มีจิตอาสา อัตลักษณ์ของผู้เรียน คุณธรรมนำความรู้ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ความเป็นเลิศทางวิชาการ สีประจำโรงเรียน ฟ้า ขาว หมายถึง ความบริสุทธิ์ สดชื่น แจ่มใสในวัยเยาว์ พร้อมที่จะก้าวไป สู่ความสำเร็จด้วยความมั่นใจ ความพร้อมในการเปิดเรียนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 โรงเรียน Anuban Khonkaen ดำเนินการดังนี้ 1. ด้านบริหารจัดการด้านงานวิชาการ มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน และมีการสื่อสารกับผู้ปกครองผ่านกลุ่มไลน์ เพจ Facebook และเว็บไซต์ของโรงเรียน มีคำสั่งมอบหมายงานให้บุคลากรตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยเน้นให้ทุกคนมีส่วนร่วม 2. ด้านครู ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเอง โดยเข้ารับการอบรมทั้งออนไซต์และออนไลน์ จัดทำคำสั่งแต่งตั้งครูประจำชั้น และครูผู้สอน ตามรายวิชา และมีคำสั่งมอบหมายงานคณะครูและบุคลากรฝ่ายต่างๆ ที่ชัดเจน 3. ด้านอาคารสถานที่ภายในอาคารเรียนห้องเรียน ดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ ตัดตกแต่งต้นไม้ในบริเวณโรงเรียน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ จัดห้องเรียนให้น่าอยู่น่าเรียน จัดเตรียมห้องปฏิบัติการให้พร้อม และปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆ ภายในโรงเรียน ให้มีความปลอดภัยในสถานศึกษา 4. ด้านสภาพแวดล้อมภายนอกเช่น สนามกีฬา โรงอาหาร สนามเด็กเล่นเป็นต้น โรงเรียน Anuban Khonkaen ได้ปรับปรุงสนามเด็กเล่น โดยการตรวจสอบเครื่องเล่นในสนามให้มีความปลอดภัยและใช้งานได้ดี ปรับปรุงภูมิทัศน์ทั้งภายในบริเวณโรงเรียน และนอกโรงเรียนให้น่าอยู่น่าเรียน 5. อาหารกลางวันและนม โครงการอาหารกลางวันได้ดำเนินการโดยวิธีการประกวดราคาใน 3 ระดับชั้นได้แก่ ระดับปฐมวัย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 โดยมีคุณครูประจำชั้นเป็นคณะกรรมการตรวจรับในแต่ละวัน ผู้ประกอบการอาหารกลางวันจะจัดทำเมนูอาหารในแต่ละวันตามโปรแกรม ไทยสคูลลันช์ซึ่งจะทำให้โรงเรียนจัดอาหารกลางวันที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการสำหรับนักเรียน โครงการอาหารเสริมนม ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโดยเทศบาลนครแก่น โดยมีคุณครูเป็นคณะกรรมการตรวจรับนมโรงเรียนให้เป็นไปตามมาตรฐาน หลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินการโครงการอาหารเสริมนมโรงเรียนประจำปีการศึกษา 2568 6. สุขหาดีมีความสุข โรงเรียน Anuban Khonkaen ดำเนินการโครงการสุขหาดีมีความสุขโดยมีเป้าหมายคือ สะอาด สะดวก ถูกสุขลักษณะ สวยงาม ครูและนักเรียนใช้ร่วมกันได้ มีการปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้สะอาดปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอย การดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้น 13 ข้อ โรงเรียน Anuban Khonkaen ดำเนินการดังนี้ 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มีการบูรณาการเนื้อหาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่กิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน ปลูกฝังการเป็นพลเมืองที่ดีให้แก่นักเรียน และปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน 2. จัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย มีการจัดการเรียนรู้ ตามโครงสร้างหลักสูตร ในรายวิชาประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรมและประชาธิปไตย การพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองศีลธรรม ประชาธิปไตย และส่งเสริมความรักชาติศาสตร์กษัตริย์สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล 3. ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ปรับการเรียนเปลี่ยนการสอน โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน ห้องเรียนทุกห้องมีอุปกรณ์ที่ทันสมัย ใช้เทคโนโลยีในห้องเรียนที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอน 4. ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ดำเนินการปรับปรุงพัฒนาห้องสมุดโรงเรียน จัดมุมส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่านในห้องเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น 5. ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมสร้างผู้นำด้วยกระบวนการลูกเสือยุวกาชาดและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่นๆ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนอย่างสม่ำเสมอ มีกิจกรรมสภานักเรียน ชุมนุม ชมรม และการมีส่วนร่วมให้เกิดวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นพลเมืองที่ดี และแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ 6. จัดการศึกษาแบบเรียนรวมสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ มีโครงการความร่วมมือกับโรงเรียนการศึกษาคนตาบอดขอนแก่น โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเด็กพิการเรียนร่วมในโรงเรียนปกติ ดำเนินการคัดกรอง สำรวจข้อมูล วินิจฉัยเด็กที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการพัฒนานักเรียนที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ 7. จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้มีความสามารถพิเศษ โรงเรียน Anuban Khonkaen มุ่งเน้นจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ ดังเอกลักษณ์ของโรงเรียน ความเป็นเลิศทางวิชาการ สนับสนุนส่งเสริมพัฒนาผู้มีความสามารถพิเศษ ทุกด้านอย่างเต็มศักยภาพเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในทุกระดับ 8. เสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนมีการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของสถานศึกษาเพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ มีเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา โดยร่วมกับหน่วยงานต่างๆ เช่น สถานีตำรวจ โรงพยาบาล เป็นต้น 9. เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนมีการดำเนินงานตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ ส่งผลให้นักเรียนได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างทั่วถึง 10. พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา และส่งเสริมให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศที่ทันสมัย 11. ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการรับส่งหนังสือราชการ การจัดทำเอกสาร การรายงานข้อมูลต่างๆ โดยใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ และมีการจัดส่งเป็นไฟล์เอกสาร และการรายงานข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ 12. ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง ดำเนินการตามโครงการเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ และโครงการลดการบ้านเพิ่มการเรียนรู้ 13. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้องรวดเร็วประโยชน์ประหยัดโปร่งใส และตรวจสอบได้ โรงเรียน Anuban Khonkaen บริหารงบประมาณได้ถูกต้องตรงตามเงื่อนไขที่กำหนดและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนมีความตระหนักและสามารถปฏิบัติตนตามแนวทางการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โรงเรียน Anuban Khonkaen มุ่งเน้นจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางวิชาการ ดังเอกลักษณ์ของโรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ปกครอง และหน่วยงานต้นสังกัด ให้เป็นโรงเรียนประถมศึกษาอันดับหนึ่งของจังหวัดขอนแก่น และจะธำรงปณิธานอย่างมุ่งมั่น พัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อสร้างประโยชน์ให้เกิดกับชุมชนและประเทศชาติสืบไป